หลังมฤตยูย้ายดวงคนราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรในปี 2566 นี้ คนราศีกรกฎช่วงวันที่ 10 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน จะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยให้ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลาง ควรปรับเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยให้ถูกต้องแล้วชีวิตจะดีขึ้นปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย ให้ปรับเปลี่ยนความคิดและการใช้ชีวิตใหม่ เลิกหาเงินไปทำบุญควรเอาเงินไปใช้หนี้เคลียร์ได้มากได้น้อยก็ยังดีชีวิตจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนเสียงด่าเสียงดูถูก เลิกยึดติดกับคำสอนผิดๆของพวกพุทธพาณิชย์ที่ให้หาเงินไปทำบุญ เพราะทำบุญแบบนี้ทำไปชีวิตก็ไม่เจริญเพราะมันเป็นเงินคนอื่นเขาไม่ได้ฝากให้คุณเอาไปทำบุญด้วยก็เหมือนเป็นทรัพย์ของโจรได้บุญเจือบาป เลิกไปเอาความคิดคนอื่นที่คุณไม่รู้จักอย่างพวกไลฟ์โค้ชคนดังมาเป็นสาระเพราะมีแต่จะทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่กับปัญหา เลิกสนใจคำพูดของคนที่ไม่หวังดี ตัดพวกเขาเหล่านั้นออกจากชีวิตไป รับฟังความเห็นคนที่หวังดีให้มากขึ้น ให้มองและตัดสินคนที่การกระทำอย่าไปใส่ใจกับคำพูดควรใช้เหตุผลให้มากกว่าความเชื่อ หาผู้รู้ที่ให้คำปรึกษาและนำมาปรับแก้ เพราะปัญหาต่างๆจะย้อนกลับมาในชีวิตอีกครั้งในช่วงวันที่ 23 ตุลาให้คุณเลือกว่าจะจัดการอย่างไร
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ